หยกพม่า TYPE A นะคะ อันเนี้ย เป็นหยกพม่าธรรมชาติ TYPE A นะคะ แล้วก็มีปีเสียนะคะ ชุบทองคำนะคะ แล้วก็ยังมีตัว ฟุกค่ะ ฟุกที่แปลว่าโชคดีโชคลาภนะคะ ฟุกฟุกเนี่ยได้มาอย่างฟุกฟุกเลย สำหรับสร้อยข้อมืออันนี้นะคะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติ TYPE A นะคะ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นสีนะคะ สีเขียว Milky Green นะคะ เราจัดโปรนะคะ จากราคา 6,000 บาท วันนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ 2,999 บาทนะคะ เป็นสร้อยข้อมือนะคะหยกพม่าธรรมชาติ TYPE A พี่อู๋สวัสดีค่ะ คึกคักขอบพระคุณท่านสมาชิกทั้งเก่าและใหม่เข้ามาเลยนะคะทำให้ปุ้มมี เขาเรียกกำลังใจค่ะ ในการที่จะไลฟ์ตอนแรกคิดว่าโอ้จะมีคนดูไหมเนาะ นะคะ แต่ช่องของคุณเอเนี่ย ส่วนใหญ่จะเข้าไปดูในช่อง YouTube ย้อนหลังเยอะมากเลยค่ะนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆังหรือหยกเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ โปรโมชั่นแบบราคา แบบว่า เบาๆเลยค่ะ สำหรับสร้อยข้อมือหยกนะคะ จากราคา 6,000 นะคะ อันนี้จัดโปรอยู่ที่ 2,999 วันนี้เนี่ย ปุ้มมีทั้งหมดกี่เส้นล่ะ 1 เส้น 2 เส้น สำหรับสีเขียวมิลกี้กรีนนะคะอ๋อมีหลายเส้นอยู่นะคะ แล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะคะ 2,999 บาท เดี๋ยวเอาออกจาก ชอบสีไหนชอบแบบไหนนะคะ ก็ทักได้นะคะ จาก 6,000 นะคะ เป็นหยก TYPE A นะคะ มีตัวปีเซียนี่ชุบทองคำนะคะ แล้วก็มีตัวจี้นะคะ ข้อมือคำว่าฟุกภาษาจีนนะคะ ที่แปลว่าโชคดี นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นสีอ่อนนะคะเขาเรียกว่าสีเขียว Milky Green ของปุ้มมี 1 2 3 4 มีทั้งหมด 5 เส้นนะคะ ในราคา 2,999 บาท เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเนาะ 2,999 บาท แล้วก็มีสีเข้ม 2 สีนะ จาก 6,000 นะคะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติ TYPE A ชอบแบบไหน ชอบสีไหนนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ ตัวปีเสียนะคะ ชุบทองคำเนาะ มีปีเสียด้วยนะคะ อันนี้เป็นหยกพม่านะคะ TYPE A สีนี้เป็นสีมิลกี้กีนะคะ เขียวมิลกี้กีนะคะ 2,999 บาท มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ก็นะคะ ดูดีนะคะ แล้วก็ไม่ขี้เหร่นะคะ 2,999 บาท เป็นหยกพม่าธรรมชาติ TyPE A ค่ะ สวยงามนะ ถ้าเกิดท่านใดอยากได้สีเข้มเราก็มีเนาะสีเข้ม อันนี้จะเป็นสีเข้มค่ะ เขียวเข้มเลยนะคะ เขียวเข้มเกือบดำเลยนะคะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ จัดโปรอยู่ที่ 2,999 บาท เดี๋ยวผู้ใส่สีเข้มให้ดูนะ แล้วก็ทุกเส้นก็จะมีปี่เซียะแล้วก็ตัวจี้นะคะ จี้ที่เป็นสัญลักษณ์คำว่าฟลุกนะคะ ฟลุก สวยมาก ทุกเส้นเลยนะคะ ราคา 2,999 บาทนะคะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติ TyPE A งดงามนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมือคุณผู้หญิงน่ารักน่ารัก เดี๋ยวปุ้มให้ดู ใส่กับตัวโชว์เนาะก็จะเห็นชัดขึ้น ปีเสียนะคะ เป็นสัตว์มงคลของจีนนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์ที่แบบว่านะมีแต่เงินเข้านะคะอันนี้เป็นสีเข้ม เขากินอย่างเดียวนะคะ ปีเสียเนี่ยก็คือเงินเข้าอย่างเดียวนะคะ เงินไม่ออกเลยนะ เราก็จะมีเงินกินเงินเก็บเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะคะอยู่ที่ว่าท่านชอบสีเข้มสีอ่อนนะคะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ 2,999 ช่วงนี้หยกเริ่มขายดีแล้วนะคะ เพราะว่าคนจะสรรหาของขวัญปีใหม่เนาะก็จะให้เป็นเครื่องประดับหยกนะคะ โดยเฉพาะแหวนนะคะ แล้วก็จี้หยกTyPE A เนี่ยจะราคาเบาๆนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเส้นละ 2,999 จาก 6,000 นะคะ แล้วมันมีอีก 2 เส้นนะคะ เป็นเส้นเล็กลงมานะคะ มีแค่ 2 เส้น อันนี้ไม่ถึง 2,000 เลยค่ะสำหรับเส้นนี้ก็เป็นหยกพม่าธรรมชาติTyPE A นะคะ มีปีเสียชุบทองคำพร้อมตัวสัญลักษณ์ฟุกเช่นกันนะคะสำหรับ 2 เส้นนี้นะคะจาก 4,000 นะคะ จัดโปรอยู่ที่ 1,999 บาท ตะมุตะมิมาก เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ ประคำหยกสวยทุกเส้นเลยขอบพระคุณค่ะ พี่ทวายไลท์สวัสดีค่ะ โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะทุกคำทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับปุ้มและเอในการทำหน้าที่เนาะอันนี้ 1,999 ค่ะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติTyPE A นะคะ ส่วนที่ท่านเห็นตรงนี้เนี่ย 2,999 บาทTyPE A ทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจี้บ้างมาจี้เนาะจี้ลูกค้า และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยก Type A อันนี้เป็นมุม Type A นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ยคุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ